ดาราสาวชื่อดังจุดยืนชัดเจนอยากให้แก้เรื่องการเมืองอันดับแรก สืบเนื่องจากอีกประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้การร่วมโหวตมติชน X Daily News โพลสอบถามความเห็นประชาชนว่าอยากให้รัฐบาลเศรษฐาแก้ปัญหาอะไรระหว่างปัญหาการเมืองหรือ ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องที่มีการเริ่มเปิดโหวตเมื่อวันที่ 1-31 ตุลาคมนี้ งานนี้ดาราสาวชื่อดังน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ได้เปิดใจถึงประเด็นนี้ว่า ส่วนตัวถ้าถามว่าอยากให้แก้อะไรเป็นอันดับแรกก็ต้องแก้เรื่องการเมืองเพราถ้าการเมืองดี ทุกอย่างจะดีตามขึ้นมาอย่างพวกเรื่องปากท้องของประชาชนต้องมาจากกลุ่มนักการเมืองที่ดีจริงๆถ้ายังมีการโกงกินกันเหมือนเดิมก็จะวนลูปเดิม